เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักอาหารญี่ปุ่นเป็นอย่างดี แต่เชื่อไหมครับว่าอาหารญี่ปุ่นบางอย่างที่เรารู้จักอาจจะไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นแท้ๆ หากแต่พวกเขาได้รับอิทธิพลจากต่างชาติ และนำมาปรับส่วนผสมและรสชาติให้เหมาะกับชาวญี่ปุ่น อาหารเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง และได้รับอิทธิพลมาจากประเทศไหนกันบ้าง มาดูกันครับ 1. ราเม็ง แน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักราเม็งในฐานะบะหมี่น้ำของญี่ปุ่น แท้จริงแล้วราเม็งมีที่มาจากจีน คำว่าราเม็งมาจากคำว่าลาเมียนในภาษาจีน มีความหมายว่าเส้นบะหมี่ดึงด้วยมือ มีบันทึกไว้ว่าโทกุกาวะมิตสึคุนิเคยรับประทานราเม็งในช่วงศตวรรษที่ 17 ซึ่งในสมัยนั้นราเม็งยังถูกเรียกว่าชินะโซบะ มีความหมายว่าบะหมี่จีน ต่อมาในช่วงปี 1900 ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นได้ทำราเม็งขายคู่กับเกี๊ยวซ่าให้คนงานรับประทาน และได้มีการผลิตแตรที่เรียกว่าชารุเมระเพื่อเรียกลูกค้า ราเม็งจึงกลายเป็นอาหารยอดนิยมในญี่ปุ่น ในวันที่ 6 มีนาคมปี 1994 ได้มีการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ราเม็งขึ้นที่เมืองโยโกฮาม่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆของราเม็ง รวมถึงร้านราเม็งที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ราเม็งยังกลายเป็นหนึ่งในอาหารญี่ปุ่นที่เป็นที่นิยมไปทั่วโลก 2. เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าคือแป้งสาลีห่อด้วยเนื้อสัตว์และผักแล้วนำไปทอด ซึ่งเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดมาจากชาวแมนจู แล้วแพร่หลายในจีนสมัยราชวงศ์หมิง คำว่าเกี๊ยวซ่ามาจากคำว่าเจียวจือในภาษาจีน มีความหมายว่าเขาสัตว์ ซึ่งเหมือนรูปร่างของเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเป็นที่รู้จักในญี่ปุ่นครั้งแรกในช่วงปี 1700 ในฐานะที่เป็นอาหารเครื่องเคียงที่รับประทานคู่กับราเมง และในช่วงปี 1900 เกี๊ยวซ่าได้กลายเป็นอาหารที่มักถูกนำมาเสิร์ฟเป็นชุดคู่กับราเมง เกี๊ยวซ่าจึงกลายเป็นอาหารที่เป็นที่นิยมไปทั่วญี่ปุ่นและแพร่หลายไปทั่วโลก 3. เทมปุระ ต้นกำเนิดของเทมปุระอยู่ในช่วงกลางศตวรรษที่ 16 เมื่อชาวโปรตุเกสได้เข้ามาในญี่ปุ่นทางเมืองนางาซากิเพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์ พวกเขาได้นำอาหารทอดเข้ามาในญี่ปุ่น ชื่อว่าเปชิงนาดอสตา ซึ่งเป็นปลาและผักชุบแป้งทอด โดยจะรับประทานกันในช่วงเทศกาลมหาพรต เนื่องจากเป็นช่วงที่ชาวคริสต์จะงดรับประทานเนื้อสัตว์ ในช่วงนี้ภาษาละตินจะเรียกว่าอาดาเตรมปุระโคเดโซเมซึ่งมีความหมายว่าการถือศีลอด ชาวญี่ปุ่นจึงเข้าใจว่าอาหารนี้ชื่อว่าเทมโปลา ต่อมาก็เพี้ยนเป็นคำว่าเทมปุระ ในอดีตน้ำมันมีราคาแพง เทมปุระจึงเป็นอาหารสำหรับผู้มีอันจะกินเท่านั้น แต่ในยุคเอโดะน้ำมันก็มีราคาถูกลงทำให้เทมปุระกลายเป็นอาหารที่พบเห็นได้ทั่วไปในญี่ปุ่น และสุดท้ายก็ได้กลายเป็นอาหารที่แพร่หลายไปทั่วโลก 4. ข้าวราดแกงกะหรี่ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแกงกะหรี่เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย แท้จริงแล้วต้นกำเนิดของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมาจากอังกฤษ ในช่วงศตวรรษที่ 18 ซึ่งเป็นช่วงจักรวรรดินิยม อินเดียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในอินเดียได้นำเครื่องเทศต่างๆของอินเดียมาผสมกัน และปรุงรสชาติให้เข้ากับลิ้นของตน ส่วนแกงกะหรี่เข้ามาในญี่ปุ่นช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งตรงกับยุคเมจิ ชาวต่างชาติมากมายเริ่มเข้ามาค้าขายในญี่ปุ่น รวมถึงอังกฤษด้วย ชาวอังกฤษจึงได้นำสูตรแกงกะหรี่ที่ปรับรสชาติแล้วเข้ามาในญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นกลุ่มแรกที่ได้รับประทานแกงกะหรี่คือทหารเรือ ต่อมาทหารเรือเหล่านี้ก็ได้นำสูตรแกงกะหรี่กลับไปทำที่บ้าน ชาวญี่ปุ่นได้นำแกงกะหรี่ของชาวอังกฤษมาใส่แป้ง เพื่อทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้น และรับประทานกับข้าวญี่ปุ่น ส่วนแกงกะหรี่ก้อนสำเร็จรูปได้เกิดขึ้นมาในช่วงปี 1950 ทำให้สามารถทำแกงกะหรี่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แกงกะหรี่จึงเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น นอกจากรับประทานกับข้าวแล้ว แกงกะหรี่ญี่ปุ่นยังถูกนำไปดัดแปลง เป็นขนมไส้แกงกะหรี่อีกด้วย เรียกว่าคาเรปัง 5. ข้าวห่อไข่ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกข้าวห่อไข่ว่าโอมูไรซ์ซึ่งมาจากคำว่า Omelette ที่มีความหมายว่าไข่เจียวในภาษาฝรั่งเศส รวมกับคำว่า rice ที่แปลว่าข้าว ที่มาของข้าวห่อไข่มีมากมายสำหรับที่มาแรกคือเมื่อช่วงปี 1900 ที่ร้าน Renga-Tei ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตกที่ย่านกินซะเมืองโตเกียว เจ้าของร้านต้องการทำอาหารที่สามารถรับประทานได้ด้วยมือข้างเดียว เนื่องจากที่ร้านยุ่งมาก จึงเกิดเป็นเมนูข้าวห่อไข่ขึ้นมา แต่บางคนก็เชื่อว่ามีที่มาจากชาคินซูชิ ซึ่งเป็นซูชิคำเล็กๆที่ห่อด้วยไข่ ส่วนอีกที่มาหนึ่งเชื่อว่าข้าวห่อไข่มีที่มาจากโอซาก้าในช่วงปี 1925 ที่ร้าน Hokkyukusei เชฟในร้านสังเกตว่ามีลูกค้าคนหนึ่งสั่งแต่ข้าวไข่เจียวทุกครั้ง เพราะลูกค้าคนนี้ท้องไส้ไม่ค่อยแข็งแรง เชฟจึงผัดข้าวรวมกับเห็ดและหอมใหญ่ แล้วปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วทำไข่เจียวนำมาโปะลงบนข้าวผัด จึงเป็นที่มาของข้าวห่อไข่ แม้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าข้าวห่อไข่นั้นมีที่มาจากที่ไหน แต่ข้าวห่อไข่ก็กลายเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่เด็กๆ 6. ทงคัตสึ ทงคัตสึมาจากคำว่าทงที่มีความหมายว่าเนื้อหมู รวมกับคำว่าคัตสึเร็ตสึซึ่งมาจากคำว่า cutlet ในภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าทอด ซึ่งต่อมาก็เหลือแค่คำว่าคัตสึ จุดเริ่มต้นของทงคัตสึเกิดขึ้นเมื่อปี 1899 ที่ร้าน Renga-Tei ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตก เจ้าของร้านได้นำเนื้อหมูมาจี่ในกระทะให้ร้อน แล้วนำไปย่างในเตาอบ ซึ่งดัดแปลงมาจากอาหารฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า pork cutlet แต่อาหารจานนี้ยังไม่เป็นที่นิยมในหมู่ชาวญี่ปุ่น เจ้าของร้านจึงลองประยุกต์จากการทำ Tempura โดยนำเนื้อหมูไปชุบแป้ง ไข่ และเกล็ดขนมปัง แล้วนำไปทอดในน้ำมันท่วม ทำให้ทงคัตสึกลายเป็นอาหารที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการนำทงคัตสึไปประยุกต์กับอาหารอื่นๆ เช่นแกงกะหรี่ทงคัตสึที่เรียกว่าคัตสึคาเร หรือข้าวหน้าทงคัตสึที่เรียกว่าคัตสึด้ง 7. โคร็อกเกะ โคร็อกเกะมีที่มาจากอาหารฝรั่งเศสชื่อ croquette ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าโคร็อกเกะ จุดเริ่มต้นจากโคร็อกเกะในญี่ปุ่นเกิดขึ้นในปี 1887 อาหารทอดของฝรั่งเศสเริ่มถูกนำเข้าไปในญี่ปุ่น และได้รับความนิยมจากชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ปัจจุบันโคร็อกเกะสามารถหาซื้อได้ง่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อ และยังมีราคาถูกอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการนำโคร็อกเกะมาดัดแปลงสูตรอีกมากมาย เช่นโคร็อกเกะครีม โคร็อกเกะไส้ชีส เป็นต้น 8. แฮมเบอร์ก แฮมเบิร์กสเต็กหรือที่คุ้นเคยในชื่อแฮมเบอร์กเกิดขึ้นที่เยอรมันในช่วงศตวรรษที่ 18 ชาวเมืองฮัมบูร์กหรือแฮมเบิร์กได้นำเนื้อสับไปปั้นเป็นก้อนแล้วย่างเป็นสเต็กจึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อของแฮมเบิร์กสเต็ก เมื่อชาวเยอรมันอพยพไปที่ประเทศต่างๆ พวกเขาก็ได้นำสูตรแฮมเบิร์กสเต็กไปเผยแพร่ด้วยแฮมเบิร์กสเต็กถูกนำเข้าไปในญี่ปุ่นในยุคเมจิและกลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ชาวญี่ปุ่นจึงเรียกอาหารจานนี้ว่าฮัมบากุสุเตกิซึ่งมาจากคำว่าแฮมเบิร์กสเต็กและต่อมาก็ย่อเหลือคำว่าฮัมบากุ จะเห็นได้ชัดว่าอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลจากจีนและชาติตะวันตก เมื่อนำมาปรับสูตรแล้วก็ทำให้อาหารเหล่านี้มีรสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของญี่ปุ่นทำให้อาหารญี่ปุ่นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับ